สวัสดีครับสวัสดียามเช้าวันนี้นะครับที่แผนกงานตู้ลำโพงนะครับนี่ซับเบสเทอร์โบ18 นิ้วหลังจากที่ พ่นงานสีเสร็จแล้วก็ นะครับพาชมกันครับนี่แห้งแป๊บเดียวนะครับนี่ครับนี่ กับสีโจตันที่สวยนะครับเดี๋ยวดูเม็ดสีนะครับที่เราพ่นเคลือบ กับสีโจตันนะครับ บรรยากาศยามเช้าส่งท้ายเดือนนะครับวันนี้กับ31พฤษภาคม 6:10 น.นะครับนี่ก็แผนกงานตู้ก็รันงานกันต่อครับนี่ครับดูครับดูเนื้องานครับ นี่พ่นสีเสร็จแล้วก็ ไปที่แผนกประกอบครับคราวนี้ ไปที่แผนกประกอบตู้นะครับ นี่คือพ่นเสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้คือแห้งแล้วแห้งแล้ว นะครับแล้ววันนี้พ่นอีก24ใบนะครับพ่นได้วันละ24ใบต่อ1วันนะครับ นี่ครับ พ่นทุกวันประกอบทุกวันครับวันละ24ใบ ประกอบเสร็จก็เตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับ ดูนะครับ ยิงน็อตทุกจุดเลยครับนี่ครับน็อตบนน็อตข้างนะครับตรงข้างก็ยิงทุกจุด เพื่อให้ไม้มันแน่นครับชิดขอบกับเหล็กครับ นี่นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ 0856313001 นะครับ อัปเดตให้ได้ชมกัน ยามเช้าก็จะมีเสียงหอกระจายข่าวครับยามเช้าๆ นี่นะครับนี่คืองานที่เราประกอบให้ลูกค้าได้ชมกัน อัปเดตทุกวันนะครับอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวนะครับโปรโมชั่นใหม่ๆของทางร้านให้ได้ชมกันทุกวันนะครับกับสินค้า ตู้ซับเบสเทอร์โบ18 นิ้วอุปกรณ์ตู้ซับเบสอุปกรณ์ต่างๆนะครับ วันนี้ก็เตรียมชุด 4x4 ครับวันนี้ 4x4 แล้วก็อัปเดตโปรโมชั่น 2x2 นะครับ ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับช่วงเช้าๆวันนี้นี่ครับเทอร์โบ18 นิ้ว วันนี้24ไปแล้วก็เตรียม ไอ้แบบปลาตองว่าเอามาพ่นอีกครับวันนี้ นี่ก็พ่นอีกใช่ไหมปลาวันนี้
ก็เหนียว
นี่ก็เตรียมพ่นอีกครับวันนี้วันละ24ใบนะครับต่อ1วัน
แล้วแต่อาการคือ
นะครับ บางวันก็32ใช่ไหมปลาตอง เนี่ยพ่นทุกวันนะบางวันก็32ใบครับบางวันก็24นะครับแล้วแต่สภาพอากาศ แต่สีโจตันนี้ถ้าอากาศครึ้มๆนี้เขาชอบเลยครับนี่ครับสีโจตันเนี่ยครับ อากาศครึ้มๆแบบฝนตกรินๆนะครับนี่สีตัวนี้นี่ ชอบมากเลยครับนี่ ชอบอากาศชื้นๆนะครับ อากาศชื้นๆฝนตกอย่างนี้ครับ นี่ฝนตกเราก็พ่นได้ครับพ่นได้ โดยใช้สปอตไลท์ในการอบช่วยครับ อบสีเหมือนห้องอบสีนะครับ ฝนตกก็พ่นได้ครับที่นี่ครับ นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับวันนี้ อากาศเย็นสบายอยู่กลางทุ่งนานะครับ ด้านกลางทุ่งนะครับเนี่ยเมื่อคืนก็เกือบเที่ยงคืนครับป๋าต๋อง นะครับ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วฝากด้วยกันแล้วกันนะครับท่านที่กำลังมองหาเครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆชุด 2x2 ไม่เป็นชุด 39,999 บาทชุดกินปลาแล้วก็ 2x2 ชุด 43,999 บาทนะครับ กินปลาข้อใหญ่ ว่าชุด 35,000 ว่า 4x4 45,000 บาท 45,900 บาทแล้วก็ 53,900 บาท แล้วก็อีกหลายๆชุดนะครับที่สั่งจองเข้ามาก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนเครื่องเสียงแล้วก็ให้ความเมตตาสั่งจองสินค้าที่ร้าน ไม่ว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งหรือสินค้ามือสองนะครับขอบคุณทุกความเมตตาที่ลูกค้าสั่งจองสินค้านะครับบรรยากาศยามเช้าก็อากาศเย็นสบายนะครับ อากาศเย็นสบายนี่ก็เตรียมเริ่มจะตัดไม้แล้วตอนเช้านะครับ ป๋าตองก็รันงานแต่เช้านะครับนี่เตรียมตัดไม้แต่เช้า เตรียมตัดเตรียมประกอบอุปกรณ์ตู้นะครับที่จะส่งลูกค้าที่ อัปเดตเข้ามาให้มีสต็อกตลอดนะครับนี่ให้มีสต็อกสินค้าตลอด โอ้ป๋าตองนี่ นี่ครับนี่ โอ้เสียงจามนี่สะใจเลยครับป๋าตอง <laughs> ฝุ่นเยอะครับอยู่ที่โกดังนี่แผนกตู้นี่ ที่แผนกงานตู้นี่ฝุ่นจะเยอะนะครับ อัปเดตทุกคลิปนะครับอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ พาชมงานดิบงานสุก แล้วก็งานที่ไม่ได้อุ่นก็มีครับ <laughs> ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับพาชมอากาศเย็นสบายกันวันนี้ นะครับ ตู้ sub bass เทอร์โบ18 นิ้ว น็อตก็ยิงที่จุดหนึ่งครับนี่หนึ่งที่จุดนี่ แล้วก็จุดที่สองนะครับนี่จุดที่สองนี่ แล้วจุดที่สามข้างบนนี่ครับยิง3จุด ตู้ใบหนึ่งจะยิงน็อตอยู่ทั้งหมดอยู่24ตัวนะครับตู้ใบหนึ่ง ข้างหน้าก็อีก3นะครับนี่ตัวนี้ก็เส้นนี้ก็1 2 3ล่างก็4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ข้างนี้ก็อู้เลยนะครับเลยนะครับนี่ ข้างนี้12ข้างนี้ก็12 13 14 15 16 17 18 12 24 25 26 27 28 29 30โอ้เลยครับเลย30 31 32 33 3 34 35 36ตู้ใบหนึ่งจะยิงน็อตอยู่36ตัวนะครับ นี่ครับยิงน็อตตรงขอบไป36ตัวเลยครับถือว่าเยอะนะครับเยอะมากครับ ใบหนึ่งยิงน็อตอยู่36ตัวเพื่อความแข็งแรงนะครับ แบบนี้พ่นเมื่อคืนนี้ประมาณเสร็จประมาณกับ3 ทุ่ม ตอนเช้ามาก็แห้งแล้วครับนี่ครับ แห้งแล้ว อากาศชื้นๆเมื่อคืนฝนตกนะครับฝนตกด้วยประมาณกับ4 ทุ่ม ฝนตกก็ สีโจตันจะชอบแบบนี้นะครับชอบอากาศร้อนอากาศชื้นๆนะครับอากาศชื้นๆฝนตกรินมานี่พ่นสีนี่คือ เงาวับเลยครับเนี่ย นี่นะครับ จะไม่เหมือนสีตัวอื่นครับสีตัวอื่นนี่เจอฝนเจอความชื้นนี้พ่นไม่ได้นะครับเพราะมันจะขึ้นคราบแบบ ขึ้นคราบขาวๆนะครับ คราบขาวๆแต่ถ้าโจตันนี่เจอฝนเจออะไรนี้เขาชอบเลยครับนี่สำหรับสีตัวนี้ นะครับฉะนั้นเราถึงเลือกสีโจตันคือพ่นได้ทุกเวลานะครับ ฝนตกก็พ่นได้นะครับยกเว้นไฟดับ <laughs> พ่นไม่ได้นะครับต้องใช้เครื่องปั่นในการปั่นปั๊มนะครับ เอาขอบคุณทุกการติดตามนะครับนี่บรรยากาศนี้ก็เตรียม พ่น นะครับวันนี้ใส่ขอบเหล็กก็พ่นสีครับ นี่นะครับช่วงเช้าๆพาชมกัน นี่เป็นตัวที่ดีหนึ่งครับนี่ที่ดีหนึ่ง ตัวเปิดให้ลูกค้าฟังครับ เรามาเปิดฟังอยู่ที่ งานตู้นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ